ปีนี้นะครับฟุตบอลในบ้านเราก็คึกคักโดยเฉพาะฟุตบอลดารานะครับเพราะว่าช่อง สาม เตรียมจัดมหกรรมฟุตบอลดาราอีกครั้งหนึ่งหลังจากว่างเว้นไปถึง สอง ปีนะครับ เย็นวันนี้ช่อง สาม ได้แถลงข่าวการจัดการแข่งขันฟุตบอลครบรอบ สี่สิบสอง ปีของสถานีที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับภายใต้แนวคิดเพราะรักจึงจัดให้ไฮไลท์คือการจับฉลากแบ่ง แบ่งทีมนะครับของบรรดาศิลปินดาราและนักร้องในสังกัดปีนี้ทีมไวท์ดราก้อนไวท์ดราก้อนนะครับจะนำทีมโดยเต๋าสมชายเข็มกลัดพบกับทีมบลูดราก้อนนำโดยออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงครับนอกจากฟุตบอลดาราแล้วงานในงานก็จะมีบูธกิจกรรมต่างๆมากมายรวมทั้งมินิคอนเสิร์ตจาก สี่บวกหนึ่ง ซุปเปอร์สตาร์ งานฟุตบอลฉลอง สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่อง สาม จะจัดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่สนามราช ราชมังคลากีฬาสถานนะครับบัตรเข้าชมนี่ฟรีนะครับแล้วก็จะหาได้จาก รายการต่างๆของทางสถานีนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมแจกบัตรเข้าชมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันแห่งความรักนะครับช่องสามเราก็เลยถือโอกาสจัดงานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลรวมทั้งกิจกรรมบันเทิงนะครับในงานมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีเพราะรักจึงจัดให้นะครับมีการจับฉลากแบ่งทีมฟุตบอลนะครับสีขาวสีน้ำเงินรวมทั้งมีการดวลจุดโทษเพื่อเรียกน้ำย่อยด้วยครับ
วาเลนไทน์วันแห่งความรักไทยทีวีสีช่องสามเลยถือโอกาสแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลและกิจกรรมบันเทิงมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีเพราะรักจึงจัดให้ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์พลาซ่าโดยมีคุณสมรักณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้จัดการเป็นประธานในงานซึ่งคึกคักด้วยเหล่าผู้จัดดาราหนุ่มหล่อสาวสวยที่จะมาร่วมขบวนพาเหรดและเป็นเชียร์ลีดเดอร์สร้างสีสันรวมทั้งขุนพลนักเตะดาราหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่มาร่วมจับฉลากแบ่งทีมซึ่งผลปรากฏว่าทีมสีขาวมีพี่ใหญ่อาร์มวิบูลย์เป็นผู้จัดการทีมและได้พระเอกลูกสองเต๋าสมชายเป็นกัปตันทีมมีนักเตะระดับพระเอกเช่นปอทฤษฎีเคนธีรเดชณเดชน์มาริโอเตรียมฟาดแข่งกับสีน้ำเงินซึ่งนำทีมโดยผู้จัดการจอนนี่กัปตันออฟพงษ์พัฒน์และพระเอกลูกทีมเช่น Sornram มอสปออ้ำโรมบอยปกรณ์อเล็กเคนภูภูมิและหมากก่อนปิดท้ายด้วยการดวลจุดโทษเรียกน้ำย่อยซึ่งทั้งสองฝ่ายเกทับรับแหลกฝั่งตรงข้ามกันเต็มที่ค่ะ
เข้าชนะนะครับเนี่ย
เต๋าคือลูกก่อนนะคะ
โอ้โห
ทีมเรามีปอทฤษฎีเต๋าสมชายณเดชน์คูกิมิยะมันเป็นทีมหน้าตาโดยแท้
ทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่แบบต้องบอกว่าเราไม่สู้คน
เราไม่สู้คนแต่เราแพ้ไม่เป็นปัญหาอยู่ตรงนั้นแหละครับบอกตรงเลยนะว่าถ้าดูหน้าของเมียแต่ละคนแล้วผมว่ายังไงทีมผมก็ชนะครับ
คือพร้อมกันมาตั้งแต่ที่บ้านเลยทีเดียว
พร้อมค่ะ
การยืนอ่ะเป็นไงคะพร้อมตอนนี้เรา
อันนี้ใครได้เราไปนี่โชคดีนะคะสีเรานี่โชคดีมาก
พาลมพาเลทของเรานะคะ แล้วก็ชุดเชียร์ลีดเดอร์ของเราก็ต้องคอยติดตามเพราะว่าปีนี้อลังการมากๆค่ะ
ความสนุกสนานที่ช่อง สาม เตรียมจัดขึ้นตอบแทนแฟนๆที่เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแบบนี้ ก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ชมฟรี ติดตามการขอรับบัตรเข้างานได้เร็วๆนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
ครับ
ยิ่งใหญ่นะฮะ
หลายคนคิดถึงงานนี้นะครับอีกประมาณ
เราเป็น
งานใหญ่
คือเรามีครอบครัวข่าวซึ่งขณะนี้ได้แปลเป็นหมู่บ้านข่าว
พอใหญ่มาก
แต่พอผมเห็นละครเนี่ยมันเป็นอำเภอละครแล้ว
อำเภอละครคนเยอะ
ไม่ใช่ครอบครัวฮะอะไรนะ
เมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่าจัดงานแถลงใหญ่มากๆเลยนะคะมหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบสอง ปีไทยทีวีสีช่อง สาม ค่ะเพราะรักจึงจัดให้นั่นเองนะคะหลังจากที่งดไป สอง ปีสำหรับฟุตบอลดาราช่อง สาม นะคะก็กลับมาแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็แถลงข่าวที่กลางลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะพร้อมกับสโลแกนปีนี้เลยเพราะรักจึงจัดให้นั่นเองนะคะ
สโลแกน เพราะรัก
จึงจัดให้ก็แถลงข่าวเมื่อวานเลยวันวาเลนไทน์เลยนะคะตอนนี้เขาแบ่งสีกันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มีสองสีคือ White Dragon คือสีขาวกับ Blue Dragon คือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะโดยสองทีมนี้นะคะพี่อาร์มวิบูลย์เนี่ยจะนั่งแท่นผู้จัดการทีมของ White Dragon นั่นเองนะคะซึ่งก็จะได้พระเอกลูกสองอย่างพี่เต๋า มาเป็นกัปตันทีมนะคะแล้วก็ทีมนี้นะคะที่จับฉลากกันได้นะก็จะมีพี่ปอทฤษฎีพี่เคนธีรเดชน้องณเดชน์ณเดชน์คูกิมิยะนะคะมาริโอพี่สมาร์ทน้องเกรซน้องหลุยส์สกอตกิกดนายบอยโชคชัยแล้วก็อีกเพียบเลย
ตายแล้วทีมนี้แฟนแน่นแน่
โอ้ยไม่ต้องกลัวอีกฝ่ายนึงนี่ค่ะคู่แข่งกันเลยนะคะบลูดากอนก็ได้พี่จอนนี่ฟันเน่นี่แหละค่ะมานั่งแท่นผู้จัดการทีม
กัปตันก็เป็น
กัปตันพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะคะโหไม่ต้องกลัวตีกันตายแน่นอน
ลูกทีมอ่ะ
ลูกทีม Sornram เทพิทักษ์ค่ะพี่มอสพี่ป๋ออ้ามอธิชาติโลมนะคะบอยปกรณ์หมากปรินเคนภูภูมิแล้วก็อเล็กซ์นะคะ
เลือกไม่ถูก
ตายตาย
ไปทีมไหนได้คนไม่ได้ทีม
ปกติเขาเก่งนะ
เมื่อวานนี้เขาบอกอยู่ว่าเขาอยากเล่น
เขาอยากเล่นนะอ๋อแบ่งทีมเสร็จไม่ว่าเขาบัฟกันน่ะโอ้โหสองทีมนี้เนี่ยสุดๆเลยก็เราแค่เห็นเราก็รู้แล้วว่าท่าทางจะตีกันตายแน่นอนงานนี้
เขา เขาเรียกอะไรแข่งยิงลูกโทษเล่น
นิดนึงค่ะเป็นการเรียกน้ำย่อยนิดนึงนะคะ
โอ้ท่าสวย
เนี่ยน้องบอย
เข้าด้วย
ไม่อยากจะบอกว่าเมื่อวานนี้ลุ้นกันเกือบตายเสมอกันหนึ่งหนึ่งค่ะ ลุ้นกันเกือบตายยิงกันนานมากเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะคะ
คือต้องติดตามคือกองเชียร์กับเชียร์ลีดเดอร์
กองกองเชียร์เปรี้ยวมากสาวน้อยของเรานะคะก็มีพี่นองพี่ปีนแม่ก้อย
กองเชียร์
นี่กองเชียร์เหรอ
แม่หนูพี่ยุอาจิมพี่สมรักนั่งกันแน่นเลยนะคะ
แข่งเมื่อไหร่
แข่งวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ใช่แล้วค่ะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองนะคะต้องบอกว่า ขบวนพาเหรดเป็นร้อยชีวิตแน่นอนแล้วค่ะพวกเราก็ไปกับเขาด้วย แล้วก็ใครที่พลาดสี่บวกหนึ่ง Channel Three นะคะซูเปอร์สตาร์เนี่ยเขาก็มีจัดไปให้ที่นั่นด้วยไปโชว์ให้ดูที่นู่นเลยนะคะ ก็สำหรับบัตรต่างๆนะคะ ก็ติดตามทางช่องสามละกันว่าจะแจกยังไง บัตรฟรีนะคะ ไม่มีการจ่ายตังค์ถ้าจ่ายตังค์นั้นของปลอมนะคะ ช่องสามแจกอย่างเดียว
พี่สมรักณรงค์วิชัยบอกสิบล้านงบประมาณ แต่บัตรฟรี
บัตรฟรีค่ะ อยากให้เข้าไปชมกัน
แสดงความยินดีสั้นๆกับเบนซ์ด้วย
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้จับตาดูกันให้ดีๆ กับมหกรรมฟุตบอล สี่สิบสอง ปีช่อง สาม Family Event เพราะรักจึงจัดให้แหมเห็นพระเอกแข้งทองเขาโชว์ความฟิตกันแล้ว พระเอกซุปตาแบรี่ ถึงขั้นยอมนุ่งสั้นโชว์ขาอ่อนให้เห็นกันเป็นครั้งแรกด้วยล่ะค่ะ
คานิวัลความสนุกที่เกิดขึ้นในงานแถลงข่าวเรียกว่าแค่เฉือนมาเป็นน้ำจิ้มให้ดูกันก่อนจะไปสัมผัสสุดยอดอลังการบิ๊กเบิ้มที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม มหกรรมฟุตบอล สี่สิบสอง ปีช่อง สาม Family Event เพราะรักจึงจัดให้ที่อั้นมานานถึง สาม ปีเต็ม เมื่อวานเริ่มได้กลิ่นอายปะทุเดือดกันแล้วจาก สอง คู่สี สีน้ำเงินโดยกัปตันป๋าออฟพงษ์พัฒน์และสีขาวกัปตันเต๋าสมชาย จับฉลากไปก็ได้เสียงกรี๊ดลั่นสนั่นหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เพราะระดมซุปตาแข้งทองมาไว้ในงานเดียว สีน้ำเงินได้แก่ ปอ อ้ำ โลม โป๊บ อเล็กซ์ บอยปกรณ์ หมาก เคนภูภูมิ และ Sornram สีขาวได้แก่ เคนธีรเดช สมาร์ท ปอ เกรซ หลุย มาริโอ แดนวรเวท ไรอันกิก ตบท้ายด้วยทีเด็ดได้แบรี่ณเดชน์มาเป็นศูนย์หน้าข้าวเหนียวคนล่าสุดด้วยค่ะ จะอึดขนาดไหนต้องตามไปเชียร์กัน แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ทุกคนเห็นลูกกลมๆแล้วอยากจะซันโวกันทุกคนเลยค่ะ
ดูค่ะ ปกป้องได้ไหม
ตรงที่ทีมเรามีปอทฤษฎีเต๋าสมชายณเดชน์คูกิมิยะอะไรประมาณนี้ครับ ทีมเราก็มีความเจ๋งตรงหน้าตา
จากบรรดาแฟนคลับของณเดชน์เป็นกำลังใจให้ทีมเราเพิ่มขึ้นอีก
นอกจากนี้เรายังมีเคนธีรเดชอีกด้วย มันเป็นทีมหน้าตาโดยแท้
เกตวลินทร์อีกครับ
เกตวลินทร์
หันหน้าไปดูคนท่านนู้นนะครับ
ไอพี่นี่มันเป็นทีมเกี่ยวกับพวกแบบผู้ร้ายหรืออะไรเงี้ยครับ
เราไม่สู้คนแต่เราแพ้ไม่เป็น
ครั้งล่าสุดก็อยู่ทีมเดียวกันฮะครั้งนี้อยู่คนละทีมที่เราเป็นศูนย์หน้าข้าวเหนียวกันศูนย์หน้าข้าวเหนียวตัวนี้เราต้องแยกกันแล้วเราเราต้องแยกกันแล้วครับ
ผมกองหลังอยู่แล้วครับ
ผมกองหลังพี่ตุ้ย
ผมผมปีกปีกเยื้องๆครับปีกเยื้องๆ
ครับผม
ยังไม่รู้เหมือนกัน
เขาเป็นกองเชียร์ฮะสิบเอ็ดมีนาเจอกันครับเดี๋ยวพวกเราฟิตรอครับ
เป็นหัวหน้ากองเชียร์ คนละสีนะคะ เขาคงรู้ว่าไม่ถูกกัน เริ่มไม่ถูกกันแล้วเหรอกีฬาสามัคคีอ๋อ
แฟนๆ ช่อง สาม ก็ต้องฟิตเต็มที่เหมือนกัน เพราะช่อง สาม รักจัดหนักให้ตั้งแต่เช้ากับไฮไลท์งานแฟร์ ตามด้วยไฮไลท์คาร์นิวัลเปิดสนามตระการตา ไฮไลท์ศึกฟุตบอลและปิดท้ายดึกๆ ด้วยไฮไลท์คอนเสิร์ต Channel Three สี่บวกหนึ่งซูเปอร์สตาร์จัดเต็มขนาดนี้เพราะรักคักๆจริงๆ ค่ะ